ของดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมหรอกนา หากบุญหนุนนำพาดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน
ตัดตัดตะลาตัดตัด
เปิดแห้งๆนะเพราะดนตรีนั่น
เบิร์ดแบด
เอาเนี้ยสั่น เอามาจวดๆด้านหน้าห้านเด้อบัดนี้เด้อ มาเจ้าของบทเพลงมาเร็วๆลงมาเป็นจ้า ชะชะชะ เฮ้ย หาเรื่องว่านี่กำลังขึ้นเลยนี่
ให้ลุงร้องเพลงรำวงจ้า
ไม่ได้อ่านเม้นนะคะ ฟังเพลงของคุณลุงไปเด้อค่ะ FC จ้า
เอาไปนอนอยู่ตรงนั้นนะ
สงสัยมันอยากนอนแล้วเหรอเมื่อกี้
มันอยากนอนนะคะใช่เป็ดแอด
ลมพัดบนคนกำลังอยากนอนมันวะ
หรือว่าเป็นหวัดบ้าเครื่องเสียง
ใจไว้ในขาป่าดง
ผมยังไม่ได้เรียนถามเลยนะครับ ทีมงานทัวร์เนี่ย พี่ที่มานะครับ ทีมงานของพี่เอก
อันนี้เหรอ
ไปพักที่ไหนครับวันนี้
ดูกล้องเลยย้ายออกมา ย้ายให้หมดจ้ะนี่
โอเค
ค่ะคุณป้า
ก็ไม่ไกลนะพี่เนาะ
ค่ะกล้องใคร
อยู่ดึกได้ใช่ไหมพี่
ย้ายเด้อ
อ๋ออยู่ดึกได้นะครับ อย่าเพิ่งหลับนะครับอย่าเพิ่งหลับ
เที่ยงคืนทุกคืนเลยครับขอกราบขอบคุณนะคะ
คุณสมร
เอาปลั๊กมาดิไทยบ้านนอกเอ้ยถ้ามันไม่ไหวก็ปลั๊กมีปะ
คุณสมรให้
กราบขอบพระคุณนะคะพี่สมร ขอมอบหัวใจให้กับพี่สมรเด้อนะคะ
กล้องข่อยเป็นอย่างมันล่มบ่
บอเขาใหญ่อ๋อนะคะกราบขอบพระคุณมาก
ถ้าลำโพงไม่ไหวค่อยนั่งเด้อ
รุ่งเรืองขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยนะคะทำอะไรก็ขอให้เจริญ
ป้าบอกขยับออกมาหน่อยครับ
ขอมอบวัน
เพิ่นจะเต้นเพิ่นจะเต้นแล้ว
วันอะไรนะ
เดี๋ยวเขาจะเต้นแล้ว
เพิ่นจะเต้นแล้วเพิ่นจะเต้นแล้วแม่ดากล้องออกมาเพิ่นจะเต้นแล้วช่างดาวบอกกล้องออกมาเพิ่นจะเต้นแล้ว เพิ่นจะล้ำแล้วเพิ่นจะล้ำแล้วกล้องถอย เพิ่นจะตีวงตีวงถอยกล้อง กล้องผู้ใดน่ะถอย
มาได้แล้ว ไม่รู้ กระเป๋าผู้ใดครับ หน้าฮ้านนี่ครับ
บ่ยังแนวโทรศัพท์
ของใคร ของใคร
ลงใน
ของใครเนี่ย
FC หัวแตกแล้วนะคะ
หัวแตกนี่นั่น
FC หัวแตกหมดแล้ว มาอีกอันหนึ่งเด้อจ้ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ตาจอแตกหมดแล้ว
แก่แล้วแก่เลยนะ
ลุงมาอีกแล้ว
ดูที่นะ โทรศัพท์เครื่องละหมื่นสองหมื่น
ร่วงปุ๊บ
แล้วก็บอกว่ามันแตก จอแตก นู่นนี่นั่นแตก รักษามันน้อย
ลมหนาวพัดแฮงหอมดอก พัดแฮงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาขาได้
เดี๋ยวจะแม่นย่างกายไปเนาะ บ่อยากเบิ่งอีผู้เนี่ย
คุณนนทกร คุณแม่ดาน่ารัก
แตกเลยกล้อง FC เอ๋ย หัวโนบอย FC
พูดเพราะไม่ว่าหน้าหรือลับหลัง รักนะคะ วันนี้นะคะ ขอมอบความรักให้กับ
แต่นิกกี้นี่ปล่อยมาไม่ได้
ทุกท่านนะคะ รักหมดใจให้หมดเลยนะคะ รักหมดใจให้หมด
อ้าว เปิดดังๆ นะ จะได้เต้นนะ
มอบดอกกุหลาบให้ทั้งสวนเลยนะคะ
ติดแดงร้องร้องเพลง
ได้ยังลุง
อะไรครับ
ได้ยัง
กองไฟ
ยังไม่รู้คือกัน
มันบ่โอเคปานใดนะ
คุณปราณี
มันไม่ดัง เรื่องเครื่องคนอื่นบ่นะ เครื่องคนอื่นบ่
ถ้ามันดังมัน
เครื่องแม่คำใสเด้
เห็นแจ่ว
มาลุงพันธุ์ก็มาเต้นมาแล้วเพลงตัวเองนะมา
โอ้ย
กีตาร์
วู้
เป็นอันนั้นเหรอ <laughs> มันรอดแล้วคุณลุง เอาไว้ในนั้นละ
เอาของยายฮันนี่มาดิ
เออ
เอาเครื่องยายฮันนี่มา เครื่องยายฮันนี่น่ะ
มันไม่มี
นี่ไง เครื่องยายฮันนี่ ยืมเครื่องยายฮันนี่มา
มันไม่เป็นใจค่ะ
ยายฮันนี่ เครื่องยายฮันนี่อยู่ไหน
คุณลำพองใจอยู่ คุณกาญจนา คุณไทย นะคะ คุณคำคุณนะคะ คุณปาวีนา
เครื่องไฟบ่รอดละพี่น้องเอ้ย
ได้ไหม
เอาลำโพงย่าอยู่ไหน ลำโพงย่าน่ะ ลำโพงย่าอยู่หน้าห้อง
ถ้าจะคุณน้ำแข็งไปบ้านนะคะ ไปบ้านนะคะ
ตอนนี้ก็พักรอเครื่องเสียงอยู่นะคะ เครื่องเสียงไม่เต็มที่นะคะ ลุงก็เลยร้องไม่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ